สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูอาหารผัดไข่ผำสูตรผีปอบบอกครับ เป็นอาหารของคนอีสานชนิดหนึ่ง วัสดุก็มีไข่ผำหมูสามชั้น แล้วกับโขลกพริกกับกระเทียมใส่กันครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง รอน้ำมันพืชเดือดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่ตำรวมกันนะครับ ลงไป แล้วก็ทำการคั่วนะครับ ให้มีกลิ่นหอมชื่นใจนะครับ อันดับแรกเด้อ พอกลิ่นหอมได้ที่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คนนะครับ ใช้ตะหลิวคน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 ให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ปล่อยให้เนื้อสามชั้นสุกจักหน่อยนะครับเด้อ สุกพอมันหมาดก่อนนะครับ ตามนี้เด้อ จะเห็นว่าเนื้อหมูสามชั้นกำลังสุกนะครับเนาะ พอมันหมาดกำลังมีกลิ่นหอมน่ากินมากนะครับ ตอนนี้ สีสันสวยงามมากนะครับเนาะ เนี่ยพอมันหมาดเลย สีสันกำลังงามนะครับ หอมกะหอม เอาพอได้ที่แล้วนะครับเนาะ ก็ใส่ไข่ผำพระเอกลงไปนะครับ นี่ไข่ผำได้นี่ อาหารของอีสานนะครับเนาะ หากิน มีกินเป็นบางฤดูกาลนะครับเนาะ ใส่ไข่ผำลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ บ่ต้องเติมน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะออกจากไข่ผำนะครับ พอดีพอดี เพราะว่าน้ำจากไข่ผำที่ซึมออกมาใส่หมูสามชั้น แล้วก็กับเครื่องกระเทียมพริกของเฮานะครับ ที่ตำร่วมกันแล้ว น้ำมันก็สิออกมาจากไข่ผำนะครับ คนให้เข้ากันได้ที่แล้วนะครับ เบิ่งดูนะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ ครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็เริ่มปรุงรสชาตินะครับ โดยอันดับแรกใส่ผงชูรส พ่อใหญ่ชูลงไปนะครับเนาะ เพื่อความแซ่บความนัวเด้ <laughs> แล้วก็ใส่ผงแซ่บลงไปนะครับ มันจะเข้ากันได้กลมกล่อม มันจะเพิ่มความแซ่บความนัว แล้วก็ใส่อีกที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนะครับเนาะ เนี่ย ปลาแดกขาดบ่ได้เด้ เพราะว่าสูตรผีปอบบอกนี่มักหลายปลาแดกเนี่ย แซ่บแน่นอน คันบ่ใส่ปลาแดกนี่ซ้ำบ่ได้กินเด้ สำเร็จแล้วใส่น้ำปลานะครับ เติมน้ำปลาลงไปพอประมาณ จะเห็นมาตอนนี้กำลัง สีสันกำลังได้นะครับเนาะ นะก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกนะครับเนาะเพิ่มความ นัวกลมกล่อมมีรสหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับเนาะสูตรผีปอบบอกเฮ็ดง่ายๆดอก ถ้าเข้าใจสูตรเรารับรอง สูตรนี่นี่เฮ็ดได้ก็แซ่บ ผีปอบจะมาเข้าฝันดอกขันยามเพิ่นอยาก ยามเพิ่นอยากปั๊บเพิ่นจะมาเข้าฝันเลยว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแน่ว่าซั่นว่า ก็ต้องได้เฮ็ดกินล่ะครับ <laughs> ปอบตัวนี้กินเก่งๆตัว <laughs> ว้าว เริ่มได้ที่แล้วครับ คนให้เข้ากันพูดอ่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บคืออย่างนี้ดิมึงดู สีสันสวยงาม สีเขียวของไข่ผำ สีขาวของหมูสามชั้น หน้าตาออกมา น่ากิน น่ากิน เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับอุ้ย หิวเลยครับ หิวเลย หิวเลย ป่าโตมันจะแซ่บ มาดูกัน อะไรเอ่ย ว้าว
ว่าไงจ๊ะแม่ มะลิ ทางนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะลูก
บุ ย
คุณวันชัยกับคุณดวงแขหรือยัง
ผัดไข่ผำ
มะลิอยากเล่นส้มตำจ้ะ
ใส่หมูสามชั้น สูตรผีปอบบอก
แม่โทรหา
สูตรลับ
ตำส้มตำให้มะลิ
ที่จดลิขสิทธิ์แล้ว
แต่ว่า
แซ่บ
ให้มะลิเข้ามา
ถึงใจครับ
ให้มะลิเข้ามาในร้านนะจ๊ะมะลิ